ถ้าเกิดว่าฝนรอบนี้ไปจากเฮาพี่น้องคะ ลมหนาวก็สิมาแล้วค่ะพี่น้องคะ นั่นคือหม่องใดที่งามๆคักๆค่ะพี่น้องคะ เอ้ย บาด ยายสาก็ว่า โอ้ ว่าแม่นหมอกพี่น้องคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ นี่ยายสาก็สินั่งฮ้องไห้ข้าวล่มซะแล้วพี่น้องคะ จั่งว่าปีนี้ยายสาคิดว่าเนาะค่ะเนาะ ยายสาสำหรับมื้อนี้ก็ได้ไปไสบ่ได้ก็เบิ่งธรรมชาติไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้นะคะ ขอให้มีความสุข นอนหลับฝันดีคืนนี้ อันได้อย่างใจอยู่ค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าหม่องใดที่มันงามคักๆก็ต้องทำใจพี่น้องคะ แม่นดำหล้าจั่งใดก็คือยายสาลงคลิปให้เพิ่นเปลี่ยนทางค่ะพี่น้องคะ จากที่เคยพัดมาทางหนึ่งก็เปลี่ยนมาทางหนึ่งค่ะพี่น้อง แสดงว่าเพิ่นสิกลับแล้วเด้พี่น้อง ฝนเพิ่นคิดว่ามันบ่ล่มหลายดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่ายายสาดำหล้าค่ะพี่น้องคะ ยายสาขี้คร้านเกี่ยวข้าว มันนอนถ่าพี่น้องคะ ยายสาก็ว่า โอ้ ว่าแม่นหมอกพี่น้องคะ โลด แต่ว่าเมื่อคืนนี้มันก็ตกจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เบิดคืนค่ะ จนฮอดเบิดมื้อนะคะพี่น้องคะ เพราะว่าเมื่อคืนลมพัดนั่นแหมพี่น้อง ลมหวนก็คือลมเปลี่ยนทิศแล้วค่ะทุกคน ยายสาก็อยากให้ข้าวงามเนาะค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าอิหยังก็อย่าพี่น้อง ถ้าเกินไปหรือว่างามเกินไปนี่ก็บ่ดีคือกันค่ะพี่น้องคะ อาจจะเฮ็ดให้ผลอันได้อย่างใจอยู่ค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าหม่องใดที่มันงามคักๆก็ต้องทำใจพี่น้องคะ แม่นดำหล้าจั่งใดก็คือยายสาลงคลิปให้เพิ่น ยายสาก็ว่า โอ้ ว่าแม่นหมอกพี่น้องคะ ยายสาก็ว่า โอ้ ว่าแม่นหมอกพี่น้องคะ นี่ยายสาก็สินั่งฮ้องไห้ข้าวล่มซะแล้วพี่น้องคะ จั่งว่าปีนี้ยายสาคิดว่าเนาะค่ะเนาะ ยายสาเสียมีมากกว่าผลที่เฮาสิได้เนาะค่ะพี่น้องนะ ยายสาก็เฮ็ดมาหลายปีเนาะค่ะเนาะ งามละ สิ่งบ่งบอกถึงธรรมชาติที่เพิ่นบอกยายสามาซุเทื่อเนาะค่ะเนาะ ซุปีเนาะค่ะเนาะ บาดนี้แล้วข้าวยายสาพี่น้องคะ ถ้าเกิดว่าหลายก็บ่ดีค่ะพี่น้องคะ เอาพอดีพองามเนาะค่ะพี่น้องคะ ทุกอย่างพี่น้อง ทุกอย่าง อย่าให้อันงามไป หรือว่าขี้ร้ายไป ยายสาก็ว่า โอ้ ว่าแม่นหมอกพี่น้องคะ ยังบ่ทันเซาอยู่ค่ะพี่น้องคะ เบิ่งดูพี่น้อง ปานหมอกเนาะค่ะพี่น้องคะ เป็นคล้ายๆละอองฝนค่ะพี่น้องคะ ยังบ่ทันเซาอยู่ค่ะพี่น้องคะ เบิ่งดูพี่น้อง ปานหมอกเนาะค่ะพี่น้องคะ เป็นคล้ายๆละอองฝนค่ะพี่น้องคะ สิ่งบ่งบอกถึงธรรมชาติที่เพิ่นบอกยายสามาซุเทื่อเนาะค่ะเนาะ ซุปีเนาะค่ะเนาะ บาดนี้แล้วข้าวยายสาพี่น้องคะ ถ้าเกิดว่า ยายสาก็ว่า โอ้ ว่าแม่นหมอกพี่น้องคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ หลายก็บ่ดีค่ะพี่น้องคะ เอาพอดีพองามเนาะค่ะพี่น้องคะ ทุกอย่างพี่น้อง ทุกอย่าง อย่าให้อันงามไป หรือว่าขี้ร้ายไป อยากนอนเกี่ยวเนาะค่ะเนาะ ยายสาก็เลยดำละหลาค่ะพี่น้องว่า กันบ่ว่าบ่ให้เพิ่นงามหลายค่ะพี่น้องคะ ก็ถือว่าหลายก็บ่ดีค่ะพี่น้องคะ เอาพอดีพองามเนาะค่ะพี่น้องคะ ทุกอย่างพี่น้อง ทุกอย่าง อย่าให้อันงามไป หรือว่าขี้ร้ายไป บอกเพื่อนๆว่ามันเป็นจั่งซี้ ก็ต้องพากันอัดน้ำอัดในใส่ไฮ่นาไว้เด้อค่ะพี่น้องคะ ให้ข้าวงามเนาะค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าอิหยังก็อย่าพี่น้อง ถ้าเกินไปหรือว่างามเกินไปนี่ก็บ่ดีคือกันค่ะพี่น้องคะ อาจจะเฮ็ดให้ผลเพื่อนเบิ่งหั้นล่ะ ถึงสิดำหล้าปานใดพี่น้องเอ้ย คันเพิ่นสิงามนี่ เพิ่นนี่ยายสาก็สินั่งฮ้องไห้ข้าวล้มซั้นล่ะพี่น้องคะ จั่งว่าปีนี้ยายสาคิดว่าเนาะค่ะเนาะ ยายสาหลายก็บ่ดีค่ะพี่น้องคะ เอาพอดีพองามเนาะค่ะพี่น้องคะ ทุกอย่างพี่น้อง ทุกอย่าง อย่าให้อันงามไป หรือว่าขี้ร้ายไป ยายสาก็ว่า โอ้ ว่าแม่นหมอกพี่น้องคะ หลายก็บ่ดีค่ะพี่น้องคะ เอาพอดีพองามเนาะค่ะพี่น้องคะ ทุกอย่างพี่น้อง ทุกอย่าง อย่าให้อันงามไป หรือว่าขี้ร้ายไป ยายสาก็ไปไสบ่ได้ค่ะพี่น้องคะ ยายสาคิดว่าเด้อค่ะพี่น้อง คิดว่าลมหวนแล้วค่ะพี่น้องคะ เพิ่นก็สิคือคล้ายๆกับว่า ช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวค่ะพี่น้องคะ เพื่อนเบิ่งหั้นล่ะ ถึงสิดำหล้าปานใดพี่น้องเอ้ย คันเพิ่นสิงามนี่ เพิ่นก็สิคือคล้ายๆกับว่า ช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวค่ะพี่น้องคะ ถ้าเกิดว่าฝนรอบนี้ไปจากเฮาพี่น้องคะ ลมหนาวก็สิมาแล้วค่ะพี่น้องคะ นั่นคืออยากนอนเกี่ยวเนาะค่ะเนาะ ยายสาก็เลยดำละหลาค่ะพี่น้องว่า กันบ่ว่าบ่ให้เพิ่นงามหลายค่ะพี่น้องคะ ก็ถือว่าเกิดว่า ฝนเพิ่นก็สิอำลาเฮาไปแล้วค่ะพี่น้องคะ ตามที่ยายสาเคยสังเกตเนาะค่ะเนาะ อันได้อย่างใจอยู่ค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าหม่องใดที่มันงามคักๆก็ต้องทำใจพี่น้องคะ แม่นดำหล้าจั่งใด ก็คือยายสาลงคลิปให้เพิ่น เพิ่นสิอำลาเฮาเมื่อคืนนี่ ยายสาคิดว่าเมื่อคืนนี่ลมนี่นะคะ สวัสดีค่ะ หม่องใดที่งามๆคักๆค่ะพี่น้องคะ เอ้ย บาดหม่องใดที่งามๆคักๆค่ะพี่น้องคะ เอ้ย บาด ยายสาก็ไปไสบ่ได้ค่ะพี่น้องคะ ยายสาคิดว่าเด้อค่ะพี่น้อง คิดว่าลมหวนแล้วค่ะพี่น้องคะ หม่องใดที่งามๆคักๆค่ะพี่น้องคะ เอ้ย บาดเสียมีมากกว่าผลที่เฮาสิได้เนาะค่ะพี่น้องนะ ยายสากะเฮ็ดมาหลายปีเนาะค่ะเนาะ งาม สวัสดียามแลงค่ะทุกคน วันนี้ยายสาไปไสบ่ได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ พายุเข้าพี่น้อง พายุเข้านี่ยายสาก็สินั่งฮ้องไห้ข้าวล่มซะแล้วพี่น้องคะ จั่งว่าปีนี้ยายสาคิดว่าเนาะค่ะเนาะ ยายสาก็ไปไสบ่ได้ค่ะพี่น้องคะ ยายสาคิดว่าเด้อค่ะพี่น้อง คิดว่าลมหวนแล้วค่ะพี่น้องคะ บอกเพื่อนๆว่า คันเป็นจั่งซี้ ก็ต้องพากันอัดน้ำอัดในใส่ไฮ่นาไว้เด้อค่ะพี่น้องคะ เสียมีมากกว่าผลที่เฮาสิได้เนาะค่ะพี่น้องนะ ยายสากะเฮ็ดมาหลายปีเนาะค่ะเนาะ งามเพื่อนเบิ่งหั้นล่ะ ถึงสิดำลาปานใดพี่น้องเอ้ย คันเพิ่นสิงามนี่เพิ่น ถ้าเกิดว่าฝนรอบนี้ไปจากเฮาพี่น้องคะ ลมหนาวก็สิมาแล้วค่ะพี่น้องคะ นั่นคือโลด แต่ว่าเมื่อคืนนี้มันก็ตกจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เบิดคืนค่ะ จนฮอดเบิดมื้อนะคะพี่น้องคะ ถ้าเกิดว่าฝนรอบนี้ไปจากเฮาพี่น้องคะ ลมหนาวก็สิมาแล้วค่ะพี่น้องคะ นั่นคือเพิ่นสิอำลาเฮาเมื่อคืนนี้ ยายสาคิดว่าเมื่อคืนนี้ลม ยายสาก็ว่า โอ้ ว่าแม่นหมอกพี่น้องคะ เพิ่นก็สิคือคล้ายๆกับว่าช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวค่ะพี่น้องคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าเกิดว่าฝนรอบนี้ไปจากเฮาพี่น้องคะ ลมหนาวก็สิมาแล้วค่ะพี่น้องคะ นั่นคือ สวัสดียามแลงค่ะทุกคน วันนี้ยายสาไปไสบ่ได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ พายุเข้าพี่น้อง พายุเข้า บอกเพื่อนๆว่า คันเป็นจั่งซี้ ก็ต้องพากันอัดน้ำอัดในใส่ไฮ่นาไว้เด้อค่ะพี่น้องคะ เพื่อนเบิ่งหั้นล่ะ ถึงสิดำลาปานใดพี่น้องเอ้ย คันเพิ่นสิงามนี่เพิ่นหาเกิดว่า เอ้ย ฝนเพิ่นก็สิอำลาเฮาไปแล้วค่ะพี่น้องคะ ตามที่ยายสาเคยสังเกตเนาะค่ะเนาะ หม่องใดที่งามๆคักๆค่ะพี่น้องคะ เอ้ย ว่าเสียมีมากกว่าผลที่เฮาสิได้เนาะค่ะพี่น้องนะ ยายสากะเฮ็ดมาหลายปีเนาะค่ะเนาะ งาม ได้อย่างใจอยู่ค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าหม่องใดที่มันงามคักๆก็ต้องทำใจพี่น้องคะ แม่นดำหล้าจั่งใดก็คือยายสาลงคลิปให้เพิ่น สำหรับมื้อนี้ก็ได้ไปไสบ่ได้ก็เบิ่งธรรมชาติไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้นะคะ ขอให้มีความสุข นอนหลับฝันดีคืนนี้ หม่องใดที่งามๆคักๆค่ะพี่น้องคะ เอ้ย บาด ถ้าเกิดว่าฝนรอบนี้ไปจากเฮาพี่น้องคะ ลมหนาวก็สิมาแล้วค่ะพี่น้องคะ นั่นคือสิ่งบ่งบอกถึงธรรมชาติที่เพิ่นบอกยายสามาซุเทื่อเนาะค่ะเนาะ ซุปีเนาะค่ะเนาะ บาด